อยู่ด้านหลังของอิมพีเรียลสำโรงนะครับ ตรงนี้เป็นถนนรถไฟ สายรถไฟสายเก่านะครับ ท่านผู้ชม มาอัปเดตนะครับโกดังลักกี้โฮมสำโรง นะครับ มีรายการลดราคานะครับ ส่วนโน้นก็จะเป็น ส่วนที่ราคาปกตินะครับ แต่ไม่รู้มันลดเท่าไหร่วันนี้อ๋อข้างหน้าเขียนลด 20% นะครับ ฝั่งนั้นนะฝั่งนี้ลด 70% นะครับ แหล่งรวมเครื่องเสียง มือสองจากญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งต้นทางของเครื่องเสียงมือสองญี่ปุ่นนะครับ ผมมารีวิวที่นี่บ่อยมากนะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนลด 70% นะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นส่วนที่ จุดลองสินค้านะครับผม คือติดไม่ติดก็ต้องมาลองตรงนี้แหละครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการลองสินค้าของ ลูกค้านะครับ อากาศก็ร้อนมากเลยวันนี้นะ โกดังลักกี้โฮมนะครับ ก็เป็น แหล่งรวมของสินค้ามือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ หลากหลายแบรนด์นะ ส่วนมากก็ เท่าที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นบรรดา ช่างบรรดาที่เขา ซื้อไปจำหน่ายต่อ นะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าบางคนเขาเช็คเป็น แล้วก็ดูยี่ห้อดูรุ่นนะครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าจับไปขายนะ ส่วนมากเขาก็จะดูรุ่นมันนะว่ารุ่นอะไรบ้างนะครับ เนี่ยอย่างคนเขาดูเป็นนะครับเขาก็จะดูประมาณนี้เลย นะครับ ก็คือเช็คระบบแล้วก็ เอาไปตรวจทานอีกที แล้วก็ดูตามที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นของที่มีแบรนด์มียี่ห้อแล้วกันนะครับ เนี่ย ฝั่งนั้นก็เป็นลำโพง bookshelf นะ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นลำโพง ประมาณว่าวินเทจนะครับ ลำโพงวินเทจนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เครื่องเล่นแผ่นเสียงที่เป็น เครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณนะ แต่ผมว่ามันสภาพมันเก่ามากนะครับท่านผู้ชม นะก็ โกดังลักกี้โฮมก็เปิดทุกวันนะครับ วันจันทร์หยุดวันหนึ่งนะ ก็มีรายการลดราคาจนถึงประมาณ 90% นะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ดูราคาเท่าไหร่นะโอ้ก็ติดราคาเยอะนะ 3,500 คนไหนเขาเลือกเป็นเขาก็จะดูเป็นนะครับ